สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินนายศรีสุวรรณจรรยาเข้ายื่นร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ขอให้ตรวจสอบพฤติการในการใช้อำนาจของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการข้าราชการตำรวจกตร.เข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในการแต่งตั้งนายตำรวจระดับผู้กำกับหรือไม่ จากกรณีที่นายกรัฐมนตรีพูดในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาและได้หลุดปากพูดว่าผู้กำกับใหม่ซึ่งผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะรู้สึกมันเยอะเหลือเกินแต่ก็มีไม่น้อยที่สมหวังแต่ก็เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้และต้องกำจัดปัญหานี้ออกไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ นายศรีสุวรรณบอกว่าที่นายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงก็เหมือนเป็นการแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆว่าไม่มีเจตนาและไม่เคยเข้าไปก้าวก่ายซึ่งเป็นการแก้ตัวและหาเหตุอ้างว่าตัวเองไม่ได้ทำแต่คำพูดที่ออกมาเป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนนักการเมืองนักวิชาการหลายคนก็พูดตรงกันว่าเป็นเหมือนใบเสร็จที่ไม่สามารถลบล้างสิ่งที่พูดไปแล้วได้ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศที่สิ้นแล้ว ซึ่งความน่าเชื่อถือและศรัทธาของประชาชนถูกจับได้ก็ปฏิเสธพลวัน สีข้างแดงไปทั้งเถือกและต้องมีบทลงโทษด้วยเนื่องจากกฎหมายปปช.เขียนไว้ชัดเจนว่ามีเจตนาจงใจที่ละเมิดรัฐธรรมนูญและกฎหมายรวมถึงฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเราจึงต้องนำเรื่องนี้มาร้องต่อปปช.ตามครรลองของกฎหมาย
ครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินมายื่นคำร้องต่อปปชนะครับสืบเนื่องจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้ไปพูดในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา เราก็มีการหลุดคำพูดว่าสส พรรคเพื่อไทยได้มีการขอตำแหน่ง ผู้กำกับการตำรวจนะฮะ หลายจำนวนมากแต่ท่านนายกเนี่ยตอบสนองได้ไม่หมดให้ได้ไม่หมดนะบางคนได้บางคนไม่ได้ ซึ่งคำพูดดังกล่าวเนี่ยมันเป็นประจักษ์พยานยืนยันว่า ท่านนายกรัฐมนตรีและก็สสของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีการใช้อำนาจ นะฮะไปโยกย้ายแทรกแซงการแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจนะครับซึ่งโดยกฎหมายแล้วไม่สามารถทำได้ ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกวรรคสองท่านนายกไม่สามารถจะทำได้ ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอนุมาตราสามสสไม่สามารถกระทำได้นะครับเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญแล้วก็ในพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาตรา ห้ สิบห้า นะครับกำหนดไว้ชัดเจนว่าอำนาจในการแต่งตั้งข้าราชการสัญญาบัตรนะฮะไปจนถึงพันเอกพันตำรวจเอกนั้น เป็นอำนาจหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยตรงนะครับดังนั้นการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปแทรกแซงการแต่งตั้งผู้กำกับสถานีตำรวจทั่วประเทศเนี่ย นะครับจึงเข้าข่ายการฝ่าฝืน พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตรงรวมทั้งการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อนุมาตรา สาม และมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับวรรคสองโดยชัดเจนซึ่งเมื่อฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญฝ่าฝืนกฎหมายก็เข้าข่ายความผิดนะตามมาตรฐานทางจริยธรรม ที่ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ซึ่งองค์กรตรวจสอบเรื่องนี้โดยตรงก็คือปปช องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงนำความมาร้องต่อปปชให้ดำเนินการไต่สวนสอบสวนและมีความเห็นเสนอเรื่องไปยัง อัยการเพื่อส่งฟ้องศาลฎีกานะครับซึ่งหากศาลฎีกาประทับรับฟ้องแล้วนายกรัฐมนตรีนะจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีรวมทั้งสส ที่ขอตำแหน่งเหล่านั้นถ้าปรากฏชื่อนะจากการไต่สวนสอบสวนก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีและโทษ ของเรื่องนี้ก็คือทำให้ ท่านนายกแล้วก็สสเนี่ย จะต้อง หยุดจากการดำรงตำแหน่งหรือ ไม่สามารถไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้เป็นเวลาไม่เกินสิบปีครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ